ในการติดตั้งมอเตอร์ประตูรุ่น K2 และ K2 Plus สิ่งที่สำคัญจะต้องมาดูว่าประตูของเราเปิดออกทางด้านไหน เมื่อเวลาเรายืนอยู่ในบ้านแล้วมองออกไป ถ้าหากเรามองออกจากในบ้านออกไปแล้วประตูของเราเปิดออกไปทางด้านซ้าย ตัวมอเตอร์จะต้องติดอยู่ทางด้านซ้าย หากเรายืนอยู่ในบ้านแล้วประตูเปิดสไลด์ออกทางด้านขวา ตัวมอเตอร์ของเราจะติดอยู่ทางด้านขวา การปรับพื้นที่เพื่อทำการติดตั้งมอเตอร์ จะต้องทำการสกัดสิ่งกีดขวางเพื่อให้มีพื้นที่ในการวางมอเตอร์ การเตรียมความพร้อมของมอเตอร์ก่อนทำการติดตั้ง จะต้องทำการปลดล็อกมอเตอร์ก่อนทุกครั้งเพื่อให้มอเตอร์สามารถหมุนไปทางซ้ายและขวาได้ การวางตำแหน่งของมอเตอร์จะต้องมีระยะห่างจากประตูพอดีกับการขบกันของเฟืองของมอเตอร์กับเฟืองสะพาน แต่ถ้ามีน็อตยื่นออกมาชนกับเฟืองมอเตอร์ จะต้องทำการขยับมอเตอร์ออกมาเพื่อไม่ให้น็อตชนกับตัวมอเตอร์ โดยการใส่บูทที่ขายึดของเฟืองสะพาน หรือถ้ามีเสาประคองอยู่ต้องระวังโดยขยับมอเตอร์เพื่อไม่ให้เฟืองสะพานชนกับเสาประคอง ความสูงของการวางมอเตอร์จะถูกกำหนดจากตำแหน่งของเฟืองสะพาน ซึ่งจะปรับให้สูงขึ้นโดยใช้แหวนหรือน็อตรองเพิ่ม ถ้าต้องการให้ต่ำลงให้สกัดพื้นลงไปอีก แต่ไม่ควรต่ำมากเพราะว่าจะเกิดน้ำท่วมขัง วัดแนวการวางมอเตอร์ให้ได้ขนานกับประตู เจาะพุกฝังใต้ฐานโดยใช้ดอกสว่านขนาด 5 หุน โดยมีเหล็กในชุดประกอบฐานรอง จากนั้นใส่แหวนและน็อตเพื่อปรับระดับไว้ก่อนวางฐาน Motor โดยวัดระนาบของ Motor ให้ได้ระดับไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง เมื่อฐานได้ความสูงและระนาบแล้ว ควรนำ Motor ไปวางเพื่อทดสอบระดับเฟืองสะพานและ Motor อีกครั้งหนึ่ง